ออก มาจากบ้านตั้งแต่หกโมงเช้าครับพี่น้องวันนี้ พอดี มาจังหันครับ วัดป่าดอนย่างครับพี่น้อง บ่ได้หยังมาดอก ได้ต้มไข่กับเขาวนะครับ ต้มไข่กับเขาวมาใส่บาตร มา เห็นตั้งแต่ไก่ ฝูงหนึ่งครับ เขาเรียกฝูงหรือว่า เรียกอะไร ไก่เขาเจ้ามาปล่อยอยู่วัดพี่น้อง โอ้ย มีแต่ไก่แม่เถอะเนาะ พวกไก่เถือกไก่มีครับ ไก่แก่วะนี่ อืม มันหาไข่น้ำมูนี่แหละพี่น้องครับ ลังเทือผุนขึ้นไปไข่ผุนครับ ทึ่งหมองพานอนพุ่นปะนะ ได้ยินมอมลูกไส้พุ่นเว้าสู่ฟังครับ ไก่ เขาเอิ้นไก่วัดครับพี่น้องครับถ้าหมาก็คือหมาวัดครับ อืม แต่ว่าถ้าคน อยู่วัดบ่ได้เอิ้นคนวัดเด้ครับพี่น้องเอิ้นสังกะลี <laughs> เดี๋ยวไปใส่บาตรก่อนบัดทีนี้
สัพพิติโย เว ภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวันทนาสีลิสนิ
กลับมาจากวัดแล้วพี่น้อง แวะมา มาพ่อ พ่อใหญ่หนึ่งครับ กำลัง
กระดาษแซ่บแซ่บว่ะ
ต้อยผักกระเดาอยู่
ให้เด็ดทุกอย่างเลย
โอ้
ว่าหลายดอก
ผักกระเดา
อืมแซ่บแซ่บความจริงเลย
เจ้าต้อยกินกับยังเก้
แล้วว่ากระหลับงัว
ฮะ ลาบงัว
อืม
<laughs> โอ้ย
ก็ได้หลายอย่าง
เออ
หลายอย่างว่าล่ะ
พี่อะ
พอแล้วไปไหมเมีย
พี่แม่พี่แม่
เมียมาเมียมาเมีย
ฮะเอาอีกนะ
พอแล้ว
เออเออเออ
เอาหลายๆมันนะครับเอาอีก
ฮะ
เอาหลายๆก่อน
เอ
ไปไปเมียเมีย
อ
เมียมันอย่าง
เมียครับพี่น้องครับเมียคุณบอกเมีย
กลับบ้านกลับกลับเลยไปวันที่หนึ่งแล้ว
เออไปครับ
แซ่บแซ่บ
คอยสิไปธุระต่อ
จะไปใช้หลักผัวจะเอาว่าสัตว์
บ่
ผัวอย่าบอกเมียมา
เอ้ยเจ๊
แซ่บแซ่บ
มันขมบ่ ขมพอดี
บัว ผมแซ่บ
อืม
เอาจีละ
อืม
ไปนะ
เอาไปซะคุณครับพี่น้องร้านเพิ่น
จะไปใช้
<laughs> เอาสิไปสนามพาจะเข้ากันสสนามพาบ้านม่วงจะเข้ากัน เข้าใจป่ะนี่ เออไป <laughs> เออ
เป็นน้ำเข้า หัวเข้า เป็นน้ำเข้าเอาหลายเปล่ามาก
เอาไปน้ำ เพิ่นว่าผัวไปน้ำครับพี่น้องเด้อเอามาหน่อยเอามาให้แม่ใหญ่เลียด พันบัวกินเสียระบดต้นนี่
บอกแล้วสักอย่าง
เออ
แซ่บด้วยไม่ขม
บ่มันบ่ขมพี่น้องครับมันบ่ขม อืม
ใจ เนี่ยตัวอย่างมาซิไหม
หื
บอกมาก
เว้ยผู้ใดหาซิมผักกระเดานี่ มันบ่แม่นแนวซิมเด้อผักกระเดา อืม ตำบักหุ่งเป็นตาซิมอยู่
ตัวอย่างหัวเขาเดี๋ยวคือ
เออครับแปลของกระต้อยอยู่น้ำทางมันพี่น้อง <laughs>
อืมอืม อืมมาสั่ง
มีแต่แนว
พี่ สมพักแซ่บแซ่บ
สมปากมันใส่ละ
ชื่อเขาเจ้า พี่
มื้อเช้าไปกินข้าววัดแซ่บแซ่บ
วัดเถอะวัดเถอะ
เนี่ย
วัดพุ่นละวัดบ้าน
มา เป็นว่า
ว่าวัดบ้านป้าดอนยางพุ่นละวัดป่าดอนยางพุ่นละ
เอาไปมาเอาไปมาไกลที่วันนี้เที่ยวเที่ยวมา
อืม
เออเที่ยวไปเที่ยวมามันส่งไก่ไหม
ช่องไกลที่วันนี้
ว่าไกลบนไหน
บ่บ่ไกล
อืม
เออที่รถร้อยยี่สิบกะพอไปอยู่
เออ เอาไปมาช่องไกลที่ถอยที่ถอยถอยกระเที่ยวที่กี่
<laughs> มันว่าฝาดบ่เนี่ย ปะขามแปรครับพี่น้องครับปะขามแปร ทางบ้านเอิ้นปะขามแปรทางร้อยเอ็ดเอิ้นปะขามแปร
ไปมาช่อง ไกล
หัวแก้วะ
แต่ว่าหน่วยอ่อนกินกับปลาแดกบองครับพี่น้องเขากันคักนี่มะขามแปรนี่แต่ว่าคือว่าสิฝาดอยู่ดอกเบื้องหน้าเจว่าเพิ่นกิน
บ้าบาท
เฮ้
บาทป้าบาท
บ่บ่ฝาดบ่
อืม
คือหน้าเป็นสันนะบ่ฝาดน่ะ <laughs> เอาพี่น้องพ่อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับอยู่ดีมีแฮสุขทุกคนความเจ็บยาสะได้ความไข่ยาสมีไปแล้วเจ๊บ๊ายบาย
มาซื้อจับมาซื้อกันสภาพไปกินได้
เออสิมาซื้อดอกเออสิมาซื้อให้ดอก
ซื้อไว้ให้ ซื้อไว้ขายเพื่อ
ยายจ๋าบ๊ายบาย โอ้ยผมบ่หวีเนาะ <laughs> แต่ตกใจเนี่ย ปานข่อยตกปานข่อยตื่นวิกไปยังเนื้อมือขึ้นนี่ไร
ได้